สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มาทำสรุปให้กับน้องๆในเรื่องจำนวนเต็มม .หนึ่ง นะครับสำหรับจำนวนเต็มม .หนึ่ง นั้นมีตัวสำคัญสำคัญอยู่ด้วยกันก็คือหัวข้อแรกการบวกลบจำนวนเต็มนั่นเองนะครับเอ้าเดี๋ยวเราไปดูกันการบวกลบจำนวนเต็มนะครับขั้นตอนที่พี่สรุปอย่างคร่าวๆมาให้ก็คือขั้นที่หนึ่งยุบเครื่องหมายขั้นที่สองแบ่งแยกพวกพ้องขั้นที่สามพวกเดียวรวมกองขั้นที่สี่ต่างพวกลบกันอย่างเช่นห้าบวกด้วยลบแปดนี่ห้าบวกด้วยลบแปดยุบเครื่องหมายคือมันมีเครื่องหมายชนตรงเนี้ยเนี่ยบวกชนกับลบงั้นบวกชนกับลบนะครับบวกชนกับลบได้ลบครับพี่นะงั้นห้าอันนี้ก็จะได้เป็นห้าลบแปดนะตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าเลขห้าเนี่ยมันคือพวกบวกเพราะหน้าห้ามันเป็นบวกแต่หน้าแปดเป็นลบครับงั้นเลขแปดเป็นพวกลบครับงั้นขั้นที่สองเราบอกว่าแบ่งแยกพวกพ้องเราเอามาแยกตามนี่เลยครับอ้าวสำหรับเลขห้าเป็นพวกบวกใส่พวกบวกครับเลขแปดเป็นพวกติดลบใส่พวกลบครับอ่างั้นเรารู้แล้วว่าห้ากับแปดเป็นพวกเดียวกันหรือต่างพวกครับต่างพวกกันนะถ้าพวกเดียวกันนะรวมกองแต่ถ้าต่างพวกเอามาลบกันเอามาสู้กันอ่างั้นระหว่างห้าตัวกับแปดตัวใครชนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็ต้องไอ้พวกลบชนะถูกไหมพอลบมันมีตั้งแปดตัวแต่ไอ้พวกบวกมีห้าตัวพอสู้กันเป้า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 ปึ๊บเหลือแต่พวกลบครับงั้นจากอันนี้ห้าลบแปดคำตอบจะได้ค่าเท่ากับลบสามนั่นเองเรียบร้อยนะครับหัวข้อแรกที่ค่อนข้างสำคัญน้องๆควรจะได้เพราะเป็นพื้นฐานกับทุกเรื่องในระดับมัธยมทั้งหมดเลยไปหัวข้อที่สองกันสำหรับหัวข้อที่สองเป็นเรื่องของการคูณหารจำนวนเต็มการคูณหารจำนวนเต็มเนี่ยไม่มีพวกพ้องไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าขั้นที่หนึ่งให้น้องๆทำความเข้าใจคือให้น้องๆนับตัวติดลบถ้าตัวติดลบมีเป็นจำนวนคี่ตัวเนี่ยใส่ลบรอเลยใส่ลบรอเข้าไปป้าบเลยแต่ถ้ามีลบเป็นคู่ตัวไม่ต้องใส่ลบครับนี่ไม่ต้องใส่โอเคไหมนะแล้วขั้นที่สองก็ให้เราดำเนินการคูณกับหารตามปกติแค่นั้นเองเราไปดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติพี่บอกว่าลบสองคูณห้าอ่าลบสองเนี่ยมันติดลบเห็นไหมถ้าลบสองมันติดลบเนี่ยแล้วมันติดลบกี่ตัวล่ะในจำนวนเนี่ยมันติดลบแค่ตัวเดียวถ้าติดลบแค่ตัวเดียวปุ๊บเป็นคี่ตัวครับเป็นคี่ตัวใส่ลบรอเลยปากใส่ลบรอเข้าไปเลยแล้วก็เอาตัวเลขมาคูณกันตามปกติสองคูณห้าได้สิบก็ใส่เป็นลบสิบครับเป้โอเคไหมครับเดี๋ยวลองอีกสักตัวอย่างนึงสมมุติว่าลบยี่สิบห้าเนาะแล้วส่วนด้วยลบห้าอ่า ข้อนี้เป็นการหารเป็นเศษส่วนแบบนี้คือการหารนะครับแล้วมันมีลบกี่ที่นับเหมือนเดิมเลยมันมีลบข้างบนหนึ่งที่ลบข้างล่างอีกหนึ่งที่รวมเป็นสองที่สองที่เรียกว่าคู่ตัวโอเคไหมถ้าเป็นคู่ตัวไม่ต้องใส่ลบนี่ไงขั้นตอนมันบอกโยแล้วก็เอาตัวเลขมาหารกันตามปกติเลยยี่สิบห้าหารห้าได้ห้าครับพี่จบอันนี้ก็เป็นการดำเนินการด้วยการคูณหารจำนวนเต็มที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเอ้าเดี๋ยวไปดูอันต่อไปมุมนี้ลำดับการดำเนินการอ่าไอตัวนี้แหละน้องๆเนี่ยผิดกันเยอะแยะตะแปะไปหมดเลยสำหรับลำดับการดำเนินการนะครับขั้นแรกขั้นแรกนะเราต้องทำในวงเล็บก่อนอ่ามันจะมีวงเล็บกี่อันน้องทำวงเล็บอันนั้นให้หมดแล้วถ้ามันซ้อนกันหลายชั้นน้องก็ทำชั้นที่อยู่ข้างในสุดก่อนโอเคไหมขั้นที่สองให้ทำที่การคูณกับการหารมันนะถ้ามีคูณหารหลายที่ น้องก็ดูจากหน้าไปหลังว่าเราเจอคูณหรือเราเจอหารก่อนถ้าเจอคูณก่อนก็ทำคูณถ้าเจอหารก่อนก็ทำหารไล่ไปจนจบโอเคไหมแล้วขั้นสุดท้ายน้องก็ค่อยไปทำการบวกกับการลบครับอ่านะถ้ามีบวกกับลบหลายที่ก็เช่นเดียวกันกับการคูณหารเลยก็คือเจอบวกก่อนก็ทำบวกก่อนเจอลบก่อนก็ทำลบก่อนไล่ไปจนจบข้อนั่นเองนะครับเอ้างั้นลำดับการดำเนินการเป็นเช่นนี้ และเรื่องสุดท้ายจริงๆแล้วน้องๆเรียนกันมาแล้วตั้งแต่ประถมนี่แหละก็คือสมบัติที่เอามาใช้ในหัวข้อนี้สมบัติแรกคือการสลับที่การสลับที่ง่ายๆง่ายๆเลยก็คือสมมติอย่างเช่นน้องบอกห้าบวกสามมันก็ต้องมีค่าเท่ากับสามบวกห้าเก็ตไหมอันนี้เป็นสลับที่การบวกการบวกนะแต่ถ้าเป็นสลับที่การคูณก็มีก็อย่างเช่น ลบห้าคูณลบสามอ่ากับลบสามคูณลบห้ามันก็ได้ค่าเท่ากันสลับกันได้โอเคไหมแล้วสลับที่มีแค่สองเครื่องหมายเท่านั้นคือบวกกับคูณอันนี้ก็คือการสลับที่มีสองอันนี้นะต่อไปการเปลี่ยนกลุ่มละพี่การเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยมันก็จะต้องมีวงเล็บอ่าวงเล็บก็คือกลุ่ม A บวก B แล้วก็บวกด้วย C ก็จะเท่าเป็น A แล้วบวกด้วยเปิดวงเล็บ B บวก C ก่อนแค่นั้นเองนะคือเปลี่ยนจากกลุ่มหน้าที่เอา A บวก B ก่อนกลายเป็นกลุ่มหลังเอา B ไปบวก C ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วนอกจากบวกก็ยังมีเครื่องหมายคูณได้ก็เปลี่ยนบวกเป็นคูณแค่นี้เองก็เป็น เอ บี แล้วก็คูณ C นะครับสามารถเขียนติดกันได้เลยนะแล้วก็ A คูณด้วย B บวกเอ่อ บี ซี นะสุดท้ายสมบัติการแจกแจงที่น้องๆก็เรียนมาแล้วในตอนระดับประถมก็คือ A คูณอยู่กับเอา B บวก C อย่างเงี้ยก็จะเท่ากับ เอ บี บวก เอ ซี นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสมบัติการแจกแจงก็เอาตัว A อ่ะนอกวงเล็บอ่ะแจกเข้าไปข้างใน A ไปเจอ B ได้ เอ บี A ไปเจอ C ได้ เอ ซี อ่าอันนี้ก็จะเป็นสมบัติสามอันนะสามสมบัตินะแต่มีห้าตัวเพราะว่ามันมีเครื่องหมายบวกกับคูณนะครับอ่ะโอเคงั้นอันนี้ก็คือสรุปในเรื่องหัวข้อจำนวนเต็มของน้องม หนึ่ง ทั้งหัวข้อเลยนะพี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับงั้นคลิปนี้พี่คงต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ